อันนี้ล่ะลูกอันนี้ครับ
กไก่
เกิดกอไก่
เราขอได้แล้ว
กอไข่ในเล้าอันนี้ล่ะครับ
เอาพูดเรา
โอ้ครอบครัวของเราอันนี้ล่ะลูก
ชนะ
เอาครอบครัวเข้านาอันนี้ล่ะ
เขาคึงข้าง
เอาคอคนขึงขังอันนี้ล่ะครับ
ก็อาฝา
เอาคอละข้างข้างฝาอันนี้ล่ะ
ลูกไก่ก็
เอาหัวใจกล้าอันนี้ล่ะ
จันนี้
อาจารย์ใช้ดี นะครับ มันใช้ดีแล้วก็อันนี้ครับ
ชูสีนัง
ชาฉิงตีดังอันนี้ล่ะลูก
ชาดอลี
อาช้างไม่หนี เก่งจัง นี่ล่ะ
ทองคำที่
อ๋อซาโซลัมทีอันนี้ล่ะ
ชากังจัง
อ๋อเจอคือกันอันนี้ล่ะ
ดูดินโซฟา
เอาอิงโสภา
อันชัน
อ๋อดอยชดาสวมพันธ์อันนี้ล่ะ
ผ่านจับชวนหัน
อ๋อตอตักหึงหัน
มามามาลอง
อ๋อมามามาลองทอฐานเข้ามาลองอ่ะ อันนี้ล่ะ
เข้าไปแล้ว
โอ้ทอนงทอหน้าขาวอันนี้ล่ะลูก
ไปแล้ว
อ๋อเท้าเดินย่องอันนี้ล่ะ
มามา
อันเน้นไม่มองอันนี้ล่ะ
มามอง
อันนี้ล่ะลูก
เจวมอง
อ๋อเด็กตั้งนิมนต์ อันนี้ล่ะลูก
บาบาตุง
อ๋อเต่าเต่าหลังตุงตุตุตุงอันนี้ล่ะ
แม่ขน
อ๋อแบกขนถอถุงแบกขนอันนี้ล่ะ
โอโอทน
โอโออดทนอ๋อทหารอดทนอันนี้ล่ะลูก
โชยม
อ๋อธงนิยมทอธงคนนิยมใช่ไหมเก่งจังอ่ะต่อต่อต่อ ต่อนะ อ่ะอันนี้ล่ะ
อวย
อ๋อนุฟไฟ อันนี้ล่ะ
ไม้ไม้ถม
เอาไม้ไม้ทับถม อ่ะ
บาบาคม
เอาปลาปลากลมปลาปลาตากลมอันนี้ล่ะ
พงพุงง
เอาพอพึ่งรังพอพึ่งทำรังอ่ะอันนี้ล่ะ
ทันทัน
เอาฟ้าทนทันอันนี้ล่ะ
วาวาตัง
พันวันตั้ง
อะแดง
เอาสะอาดจังฟอฟันสะอาดจังอันนี้ล่ะลูก
ไม่ไม่ไม่
เอาพอสำเภากลางใบ อันนี้ล่ะครับ
มาจิคัก
โอ้ยมาคือคักอันนี้ล่ะ
จะอะไร
เอาเยี่ยวเขี้ยวใหญ่ยายักษ์เขี้ยวใหญ่ใช่ไหมอันนี้ล่ะ
รวยไป
อะไรนะ
รวยไป
เรือพายไปเราเรือพายไปอันนี้ล่ะลูก
จะดินแต่ยาว
โอ้ลอลิงไต่ลาวอันนี้ล่ะ
มาจนนา
เอาวาแหวนลงยาอันนี้ล่ะครับ
เงียบเหี่ยว
เงียบเหงาสาสลาเงียบเหงาอันนี้ล่ะลูก
ลูซีซาว
โอ้ฤาษีหนวดยาวอันนี้ล่ะ
สีดา อิชโด
โอ้คะนองสอเสือดาวคะนอง ใกล้ละใกล้ละ
แมว
เดี๋ยวสอเสือดาวคะนอง ต่อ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 อันนี้ล่ะลูก
ให้พี่ผายผ้า
อ๋อหีบใส่ผ้าอันนี้ล่ะ
หมูยาดง
อ๋อยายาหยอง โอ้เราจะได้ท่าพยอง อันนี้ล่ะลูก
ระนง
โอ้อ่างนางนองอันนี้ล่ะลูก
ตาโต
หก โอ
ตาโต้
เก่งจังหกตาโต อ่ะปรบมือหน่อยครับ
จริง